นี่โฟกัสใจตรงนี้แน่นี่300 เมตรนี่
จุด K จุด K จุด K แล้วค่ะ จุด K เหลืออีกกี่จุดคะ
พักเหนื่อยก่อนแล้วค่อยมาขึ้นบันไดชุด3นะคะ
อีก300 เมตรนะคะ
นั่งกันเด้อ
อันนี้บันไดชุดที่3แล้วนะคะ เป็นบันไดชุดสุดท้ายแล้วเด้อ จะถึงข้างบนแล้ว
ค่ะยืนพักตรงร่มก่อนนะคะ
อันนี้ก็บันไดชุดที่3แล้วนะคะ เป็นเกล็ดๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีน้ำซึมตลอดเวลา
ข้างหน้าจะมีห้องน้ำนะคะ
โอ้หอดของแล้ววันนี้หอดว่ามีหมดเสีย มันออกไปแล้ว เก็บไงได้วันนี้ทั้งเครื่อง
เหนื่อยก็พักก่อนนะคะ
ว้าว โอ้โห เรามาถึงข้างบนจริงๆเลยนะนี่ เรื่องจริงนะคะไม่ได้โกหกนะคะ
ห่อนมือเอาจับแขนใส่เนี่ยเอา ย่านจะห่อนมือ โอ้นี่ละเนาะถุงมือ
ไปนั่งร่ม
โอ้ยเหลือ100 เมตรสุดท้าย
นั่งลง นั่งก่อนนะคะ
อ้าวตรงนี้เหรอคะห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำนะคะข้างบนมีห้องน้ำจุดหนึ่ง
เอาอยู่บ่ห้องน้ำ
แล้วมีน้ำเพราะเราน้ำมาจากไหนน้อนี่
ตัวนี้เนี่ยหรอ
ทั้งพัดทั้งวี
ขึ้นไปมองพักเนี่ย นิดนึงขึ้นไปมองพัก
ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะ
สุดยอด
ก็ไปถ่ายรูปที่ผู้พิชิตถ้ำนาคาอยู่ที่ป้าย
เป้าหมาย
ไป
ต่อไปก็คือเดินทาง ไปสู่ถ้ำนาคา
บอกเจ้าว่าต้องเด้
เชิญครับเชิญครับ
นี่ทีมนี้แบ่งลงแล้วใช่ไหม
เอา โอ้ย มีเตรียมเสบียงมาด้วยดีจังเลย
ครับ
เห็นเพื่อนบอกว่าเตรียมแต่น้ำมาก็พอ
อันนี้ที่ว่าเป็นงานเล็ก
นั่งรอไว้มันจะบ่ไปกวนกลุ่มหุ่น
อ๋อ
อันนี้ค่ะคือผู้พิชิตถ้ำนาคาป้ายนะคะ
เอา
แล้วเราก็
สักหน่อย
ให้เขาไปนั่งตรงนู้นก็ได้นะคะ
สักหน่อยสักหน่อย
ดีใจ เอานั้นบ้างเอาคิวบ้าง
ผู้พิชิตถ้ำนาคา ด้วยศรัทธาพญานาคอุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดบึงกาฬนะคะ
ปล่อยลง